ปีนี้เนี่ยเราจัดงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ณ วันนี้เนี่ยคุณต้องภาคภูมิใจว่าคุณทำงานอยู่บริษัทเซนต์เมดจำกัดมหาชน
นี้ปอรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของเซนต์เมด
ก็ดีใจครับที่ได้ทำงานมาถึงวันนี้และได้เห็นการเติบโตของบริษัท
ครับปีนี้ปีที่สิบแปดก็คงจะเป็น ปีสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่ครับ <laughs> ก็อบอุ่นครับขอบคุณทุกท่านครับผม
อยู่ตั้งแต่โสด แต่งงานแล้วก็ลูกสามค่ะ <laughs> จะทำให้ได้ หกร้อย ล้านตามที่พี่โตบอกไว้ค่ะ
เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆ เปิดงานฉลองวันปีใหม่
ขออวยพรให้มีกายใจและจิตวิญญาณที่เติบโต ก้าวไปกับเซนต์เมดตลอดไปทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
รางวัลพิเศษ สี่ รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทปรบมือต้อนรับลูกพี่ใหญ่ของเรา พี่เต๋ามนตนมาเน็ตเออ รางวัล หนึ่งหมื่น บาท เอาเลย เริ่ม
แสดงความยินดีกับเซนต์เมดด้วยครับ
ปีใหม่นี้เริ่มต้นด้วยเงินทองและจะจบลงด้วยเงินทองกองมโหฬารสำหรับเซนต์เมดในช่วงปลายปี
เสียงปรบมือจ้า พี่ทิพย์แอบกระซิบบอกว่ารางวัลของพี่ทิพย์มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
จะเอาเงินส่วนตัว ให้พวกเราจับฉลาก แปดหมื่นบาท รางวัลเล็กสุดหนึ่งหมื่นบาท
และท่านที่สามได้หนึ่งหมื่นบาทได้แก่
รางวัลที่สอง สองหมื่นบาท รางวัลใหญ่สุด สามหมื่นบาท
ห้าสิบสตางค์แรกจะเป็นของท่านใด แล้วก็ห้าสิบสตางค์อีกหนึ่งรางวัล อันนี้หนึ่งสลึงนะคะ ทองหนึ่งบาทค่ะหนึ่งบาทค่ะหนึ่งบาทสุดท้ายแล้ว
พี่โตมีอีกรางวัลสุดท้าย สามหมื่นห้าพันบาท
บริษัท เซนต์เมด จำกัด มหาชน We are now at the end of early stage.